สวัสดีครับนี่คือรายการ TGB Channel ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมCrisis Action นะครับ เดี๋ยว มาเริ่มกันเลยนะครับ เล่นด่านไหนดีว่า เอา นั้นผมจะทดสอบสไนกันนะครับ นี่เด็กเทพเด็กเทพ เอาสิมาเลยมาเลย มาสิมาดิเฮ้ย โอ้งั้นผมออกก่อนนะครับ เอาด่านอื่นดีกว่าเอาสงครามทีมดีกว่า นั้นเอาเซิร์ฟไหนก็ได้ เฮ้เอาเซิร์ฟเนี่ยครับผมชอบ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ครับอันนี้คืออีเวนต์ใหม่นะครับเนี่ยมีปืนใหม่มาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสุ่มวงล้อนะครับ ผมยังไม่ได้เป็น VP เลย รอก่อนครับพอดีว่า พอเข้ามามันจะแหลกลงนะครับคุณผม โอ้ยแตกเลย เปี้ยงนะครับโอ้ย ยิงโดนแต่ไม่ตายนะครับเนี่ย อันนี้มัน แหลกๆนิดนึงนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่ข้างบนนะครับโอ้ย เดี๋ยวผมต้องจัดการละ โกรธแล้วนะครับโกรธแล้วโกรธมึงแล้ว ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฆ่ากูได้นะ มา
ไม่หายจริงป่ะ
อ้าวเพื่อนผมมีการแล้ว เลื่อนแหลก แหลกโคตรเลยครับ ตาย โดนอีกแล้วครับโอ้โห ทำไมมันซวยขนาดนี้เนี่ย ด่านนี้มันแหลกๆไงก็ไม่รู้ครับหรือว่าเน็ตผมไม่ดีก็ไม่รู้นะครับ อ้าว อันนี้ไม่ได้แหลกธรรมดาโคตรแหลกครับ11-22 จะรอดไหมเนี่ย โดนหัวแตกแก ไปยัง มีหูฟังนะ ไม่มี
มาแต่
เน็ตผมหลุดนะครับโอ้ยมันหลุดเลยตอนนี้เนี่ย มาดูหน้าแล้ว โอ้ยปืนแรงเนี่ยนะครับเนี่ย มีอุ้ยปืนมังกร อันนี้ใส่สุ่มได้ไหมครับ กล่อง1 บาท ไปดูคนอื่นบ้างนะครับ เราไปดูเพื่อนเราบ้าง นี่ครับ เพื่อนผม ปืนอะไรกันบ้าง ปืนนี้แรงอยู่ โอ้ยอันนี้ปืนอัพเต็มนะครับ มาดูทางนี้กันบ้างนะครับ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บอกจากห้องก่อนนะครับ เอื้อค้างครับโอ้ย